Test เสียง test test
ของหายากของหายาก Test ครับ test ได้ยินไหมครับ
Test ค่ะ
ได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ ฮัลโหลฮัลโหล test ได้ยินไหมครับ
ได้ยินไหมคะ โอเค
ได้ยินไหม โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่กี้สวัสดีครับ
สวัสดีก่อนอีกแล้วพี่ป้อม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะคะกับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ รอชมพวกเราอยู่นะคะ วันนี้พบกับแจ็คกี้ Mega Used Car ค่ะ
ครับผมป้อม Mega Used Car ครับ
ทุกวันพฤหัสบดีนะคะ กับช่องของเราค่ะ Mega Used Car Live นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็มาตอนเที่ยงพอดีนะคะ
เที่ยงพอดี
กับ เอฟ ซี ท่านไหนหรือว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ
อากาศดี
ที่กำลังทานอาหารกลางวันอยู่รับประทานอาหารกลางวันไปพร้อมกับ
มื้อเที่ยงมื้อเที่ยง
ชมไลฟ์สดของเราไปเพลินๆนะคะ วันนี้นะคะ คุณป้อม
ครับ
เราก็จะมาเปิดตัวเนาะรถเข้าใหม่
ครับ รถเข้าใหม่
อ่าก่อนที่จะไปรถเข้าใหม่เนี่ยนะคะ
ประจำสัปดาห์
เราก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ
ขอบพระคุณมากๆครับ
ที่ เมื่อเราไลฟ์ไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาใช่ไหมคะ ก็มีลูกค้าเนี่ยเข้ามาทยอยเข้ามาดูรถนะคะ แล้วก็จองรถไปค่ะ
จับจองปล่อยรถกันไปที่เรียบร้อย
ใช่เรียบร้อยนะคะ
นะครับ
แล้วก็ตามสัญญาค่ะ วันนี้เราก็จะมีรถเข้าใหม่มานะคะ เป็นเป็นพระเอกของเราเลยนะคะ
ครับ
รุ่นขายดีตลอดกาลเดี๋ยว
ตลอดกาล
เดี๋ยวเราเจอกับรถคันนี้เลยค่ะคุณป้อม
หายากมาก
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หายากมากคือมันมีแหละเพียงแต่ว่าสภาพดีๆรถแล้ว สภาพดีไม่แท้เข้าศูนย์ตลอดเนี่ยหายากหายากไม่ไม่เกินแบบไม่มันก็มันก็ไม่ไม่ได้มากไม่ได้น้อยอะนะกลางๆ
ใช่ แล้วปกติแล้วอ่ะเราจะไม่ค่อยได้สีดำมาเนาะ
ใช่ส่วนใหญ่ได้สีขาว
ปกติ ได้สีขาวมา
ครับ
อ่ะโอเคนะคะ รุ่นนี้ที่คุณผู้ชมเห็นคือ W
สองหนึ่งสามครับ ดับเบิลยูสองหนึ่งสาม
ค่ะ Mercedes-Benz ค่ะ ตัว อี สองสองศูนย์ Diesel ค่ะ เอ เอ็ม จี ค่ะ
ดีเซล เอ เอ็ม จี นะคือดีเซลตัว
ใช่ค่ะ
ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม เนี่ยผมบอกก่อนมีสปอร์ตมีเอวังกาดแล้วก็มี เอ เอ็ม จี
ค่ะ
นะครับสปอร์ตเอวังกาดเนี่ยเขาจะมา ตัวเอวังกาดมันจะมาก่อนเอวังกาดนะแล้วก็ มาพร้อมกับ เอ เอ็ม จี ส่วนสปอร์ตเนี่ยมาตอนหลังตอนปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบ เป็นตัวสปอร์ตนะครับก็ลายลายล้อแม็กก็จะต่างกันแต่ไม่มีหลังคาแก้วไม่มี Comfort Access ไอตัว keyless นะฮะประมาณนี้ตัด option ไปนะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม สำหรับคันนี้เป็น เอ เอ็ม จี Dynamic ครับพี่กี้ครับ เอ เอ็มจี
ค่ะ
ครับหลังคา Panoramic Sunroof
รถ สวยมากนะคะคุณผู้ชม
ชุดแต่ง เอเอ็มจี
คือตอนนี้นะคะรถเราได้มาเนี่ยเรายังไม่ได้สปานะคะ แต่ว่าเดี๋ยวคุณป้อมจะไปเก็บงาน เก็บความเรียบร้อยให้นะคะ
ครับ
เบื้องต้นก็คือที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันคือตัวท็อปเลยนะคะ ท็อปในระดับของ E-Class เลยเนาะรุ่นนี้ใช่
E-Class รถใหม่ป้ายแดง สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น ตัวท็อป
ใช่ คือคุณผู้ชมเชื่อไหมว่ารถมันสวยมากเลยนะ สีดำนะคะ แล้วก็ปี สองพันสิบแปด ค่ะ
รถออกจากศูนย์เบนซ์เนี่ยปี สองพันสิบแปด เลยมีระบุอยู่ในสมุดรับประกันเลยครับ
ค่ะ ที่สำคัญ คุณผู้ชมคะ ภายในใหม่มากนะคะ แล้วมี warranty ศูนย์เหลืออีกเท่าไหร่คะพี่ป้อม
warranty ศูนย์รถคันนี้เจ้าของเดิมซื้อต่อไว้นะครับจนถึงเดือนสามของปี สองพันยี่สิบหก นะฮะ สองพันยี่สิบหก
ก็คือ warranty ศูนย์นะคะ ถึงปีหน้าค่ะ อันนี้คือภายในนะคะ คุณผู้ชมใหม่มาก ไม่เท่าไหร่คะพี่ป้อม
ไม่อยู่ประมาณแสนห้าหมื่นโลครับคันนี้
ประมาณแสนห้าหมื่นโล
ไม่แท้ๆเช็คศูนย์ตลอดพี่แจ็คกี้ผมอยากให้ สัมผัส อ่ากลิ่นของภายในรถคันนี้หน่อย
เออใช่ไหมเนี่ยเราดูซิ
เป็นไงฮะ
นะคะ โอ้คือมันเป็น มันเป็น
<laughs>
มันเป็นรถที่สะอาดมากคุณผู้ชมคะ แล้วอะไรรู้ไหมคะ กลิ่นภายในรถนะคะ ดีมากอ่ะ มันหอมน่ารักสดชื่นมากนะคะ เข้าใจว่าน่าจะเป็นน้ำหอมเนาะ
น้ำหอมน่าจะเป็นน้ำหอมของเจ้าของเดิม
เออแต่ว่าแบบ ชอบมากเลยนะคะ กลิ่นมันแบบน่ารักสดชื่น แล้วก็สะอาดสะอ้านมากค่ะคุณผู้ชม
คล้ายๆวานิลาอะไรอย่างงี้ไหมเหมือนที่เราไปอยู่ตาม่ตามแบบโครงการบ้านจัดสรรอะไรอย่างงี้ไหม
ใช คือคุณผู้ชมคะ ตอนนี้รถที่อยู่กับเราเนี่ยมันเป็นรถที่ยังไม่ได้สปานะ เราได้รับมาจากบ้านลูกค้าสดๆร้อนๆเลย แล้วก็คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าสภาพมันใหม่มากๆนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเบาะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนหน้าหรือตอนหลังอะ่ะ
ได้ครับ
มันไม่มีรอยเล็บ ไม่มีรอยชำรุด ไม่มีรอยฉีก ไม่มีรอยข่วนเลยนะคะ
ไม่แตกไม่ขาด
ไม่แตกใช่ แล้วก็หลังคงหลังคาค่ะ สภาพดีมากค่ะคุณผู้ชม เออถ้าเกิด
แอร์หลังแยกโซนได้ด้วยนะ
ใช่ คือออปชันของตัว E-Class อะเราแบบจะไม่ได้โฆษณาเยอะละ เพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่ฟังก์ชันเต็มอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ทุกคันที่เราได้มาเนี่ยรถเราเลือกมาอย่างดีค่ะ คุณป้อม
สภาพสวยๆเลย
ใช่ รถคันไหนที่เราเอามาเนี่ยหมายถึงรถคันนั้นเนี่ยจะเป็นรถที่อยู่ในใจของเรา เราใช้พร้อมใช้นะคะ หรือซื้อเพื่อนจะต้องการมาซื้อรถก็แนะนำเลยค่ะ
ยินดีนำเสนอเลย
ใช่ค่ะ ก็วันนี้เราก็เอารถดีๆแบบนี้มาส่งต่อให้นะคะ และอย่าลืมค่ะคุณผู้ชมค่ะ ท่านใดที่เคยฝากเราหารถรุ่นนี้ไว้ ถ้ายังไม่ได้รถนะคะ เข้ามาดูก่อนเลยนะคะ แล้วก็ยังไงให้โทรกลับมาสอบถามก่อน เพราะว่ามันจะมีช่วงเวลาที่เราจะเอารถไปสปาด้วยค่ะ คุณคุณป้อมคะ
ครับ
ป้ายแดงเท่าไหร่คะคันนี้
สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทครับ
สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท รถคันนี้ปี สองพันสิบแปดไมล์วิ่งแสนห้า warranty ศูนย์เหลือถึงปีหน้า
รถออกสองพันสิบแปดใช่
คุณป้อมขายเท่าไหร่คะ
ราคาพิเศษสำหรับคันนี้เลยนะ
ค่ะ อ่ะ
หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทครับ
หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทค่ะ คุณผู้ชม
หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทกับ E-Class Diesel เอ เอ็ม จี ตัวท็อปสุดนะตัวท็อปสุด
ใช่ค่ะ
warranty ศูนย์ยังเหลือนะ
ถ้าคุณผู้ชมชอบนะคะ รับไปได้เลยคันนี้นะคะ
หมายความว่านอกจาก warranty ศูนย์ยังเหลือหมายความว่ารถคันนี้เข้าศูนย์มาตลอดครับพี่เอกกี้
รถสวยมาก
เข้าศูนย์ตลอดประวัติศูนย์ครบเลยประวัติศูนย์ครบๆนะ
ใช่ไหม สีขาวมันก็ไฮโซเนาะแต่สีดำมันก็หล่อมากเลยอะคุณผู้ชม
ใช่ มันดุ มันดุดันกว่า
ใช่
ยางใหม่ครับ เอ เอ็ม จี สองพันสิบ คันนี้เป็นเป็นล้อแม็ก เอ เอ็ม จี จากโรงงานนะครับรถออกจากศูนย์เนี่ยปี สองพันสิบแปด นะยางเนี่ยเราลองมาดูฮะยางมาดูกัน ตึ๊ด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 รถยางปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะ ปีนี้ปีอะไร สองพันยี่สิบห้า
ยางปีนี้
ดูสัปดาห์เลยดีกว่าดูสัปดาห์
ใช่ ยางเพิ่งเปลี่ยนมานะคะคุณผู้ชม
สัปดาห์ที่ สิบเจ็ด สองพันยี่สิบห้า
ว่าต้นปี
ต้นต้นปีต้นต้นปี
ใช่ค่ะอ่ะคุณผู้ชมคะ
ซึ่งว่าเพิ่งใช้มาไม่กี่เดือน
หอมปากหอมคอ ใครอยากเห็นรถจริงเข้ามาที่ Mega Used Car ดอนเมือง
แนะนำให้นัดก่อนนะ
วิภาวดีรังสิต
นัดก่อนนะ
ซอยวิภาวดีรังสิตค่ะ สี่สิบสามทับหนึ่ง โทรมาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก หก สี่ ห้า หก สาม ห้า เบอร์นะคะ จะแนบเบอร์แจ็คกับเบอร์คุณป้อมไว้ที่ใต้ลิงก์ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตสต็อกกันต่อนะคะ ก็คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่เราจองรถไปอ่ะ ก็จะมีลูกค้าหลายท่านนะคะ เข้ามาดูทั้งหลายรุ่นเลยค่ะ แต่ว่าล่าสุดนะคะ เอ็กซ์ สาม ก็มีจองไปแล้วหนึ่งคันค่ะ ตอนนี้ เอ็กซ์ สาม เรายังเหลืออีกหนึ่งคันนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนจะไป เอ็กซ์ สาม นะคะ เรามาคันนี้ที่อยู่ใกล้ๆกันนี่เลยนะคะ สามหกศูนย์ ดีเซล จี ที ค่ะ ตัว เอฟ สามสิบสี่ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ แอล ซี ไอ ไมล์วิ่งประมาณ เก้าหมื่น กว่าโลนะคะ คันนี้เราขายที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สีดำเบาะภายในสีน้ำตาลค่ะอ่ะคุณผู้ชมคะ คันนี้เนี่ยเราเคยพาชมหลายทีแล้วเนาะแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูข้างในอีกนิดนึงก็ได้ค่ะสำหรับไลฟ์นี้
ครับ ก็ ก็เป็นซีรีส์สามจี
ใช
ที ที่ไซส์ใกล้เคียงกับซีรีส์ห้า
่
อาจจะแบบหย่อนลงจากซีรีส์ห้าหน่อยหนึ่งนะฮะ
ใช่ค่ะ รถมือเดียวนะคะ แล้วก็สวยๆค่ะ คุณผู้ชมชอบคันไหนก็มาเลือกเอาไปนะคะ คันนี้ก็สีดำเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูประมาณหอมหอมปากหอมคอประมาณนึงนะคะ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนอยากเห็นรถจริงนะคะ เข้ามาชมได้ค่ะ ที่ดอนเมืองค่ะ คุณผู้ชม อ่าก็จะประมาณนี้นะคะ สภาพใหม่ๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้าชอบนะคะ รถคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ผ่อนเนี่ยตกเดือนละประมาณหลักหมื่นเองค่ะ ประมาณหมื่นหมื่นนิดๆนะคะ ผ่อนสบายๆ ซื้อรถยุโรปนะคะ ป้ายแดงเขาสองล้านกว่าบาทนะคะ แต่วันนี้นะคะ เราซื้อในราคา เก้าแสนกว่าบาท และผ่อนตกเดือนละประมาณหมื่นค่ะ หมื่นนิดๆนะคะ ถ้าชอบก็รับไปเลยนะคะอ่ะคุณผู้ชมคะ ถัดมาค่ะ ก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สาม ค่ะ เอ็กซ์ สาม นะคะ เป็นตัว ยี่สิบ ดี M Sport ค่ะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เลขไมล์วิ่งประมาณแสนกิโล บี เอส ไอ ถึง
เดือนสี่
แสนสองหมื่นกิโลนะคะ ถึงแสนสองหมื่นกิโลและปีหน้าค่ะ คุณผู้ชมชอบนะคะ ก็รับไปเลยนะคะ คันนี้คุณป้อมลดราคาแล้วนะคะ เหลือเพียง หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะ เป็นรถสีดำค่ะ เบาะภายในเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลสวยๆ เหมือนกันอ่ะพาพาชมนิดนึง
คันนู้นไปแล้ว
ค่ะคันนู้นไปแล้ว
เหลือคันเดียว
ใช่ค่ะ
คันเดียวนะ เอ็กซ์ สาม เหลือคันเดียวแล้ว
ใช่ค่ะอ่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าใครชอบ เอ็กซ์ สาม สีดำนะคะ แล้วก็ราคาแบบล้านกลางๆนะคะ มาดูคันนี้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราลดราคาแล้วเหลือล้านห้าแสนห้าหมื่นบาทค่ะนะคะ ถ้าชอบก็มารับไปเลยนะคะ คันนี้นะคะ ออปชั่นครบนะคะ ตัว M Sport นะคะ ไม่ใช่ X Line ค่ะ ชุดแต่ง M Sport แท้รอบคัน แล้วก็หลังคา Panoramic Glass Roof นะคะอ่ะใครชอบ เอ็กซ์ สาม คันนี้มารับไปค่ะ ไปต่อค่ะ เดี๋ยว Mercedes-Benz อี สามร้อย Coupe นะคะ เดี๋ยวให้พี่ป้อมพาชม
ยี่สิบ ดี M Sport นะครับ เอ็กซ์ สาม คันนี้ เหลือคันเดียวแล้วตอนนี้นะฮะ ราคาพิเศษ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นบาทหนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นบาท ครึ่งเดียว ไม่ถึงครึ่งด้วยประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากตอนป้ายแดง นะครับ ก็ สภาพแบบที่เห็นเลยนะ สวยๆแบบนี้นะครับ คัดมาให้แล้ว กลิ่นภายในยังใหม่ๆอยู่เลยนะฮะ กลิ่นแบบสะอาดมากนะครับ สำหรับ เอ็กซ์ สาม ยี่สิบ ดี M Sport คันนี้เป็นตัวท็อปหลังคา Panoramic Sunroof มีชุดแต่ง M Sport ด้วยจากโรงงาน
ให้ชมประมาณนี้เพราะเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่มา
นะครับ อ๋อ โอเคโอเค
<laughs> ถ้าใครอยากเห็นรถจริงเข้ามาดูนะคะคุณผู้ชมค่ะอ่ะต่อไปนะคะ Mercedes-Benz
ครับ ก็คร่าวๆแล้วกัน เพราะว่าอันนี้อาจจะหลายรอบแล้ว
อ่ะคันนี้นะคะ
นะครับ
เดี๋ยวให้พี่ป้อมพาชมค่ะ
ครับ คันนี้เป็น อี สามร้อย Coupe เอ เอ็ม จี ครับ ดับเบิลยู สองสามแปด รถมือเดียวออกจากศูนย์ Mercedes ประเทศไทยนะ ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์แท้แปดหมื่นกว่าโลนะครับ ตอนออกป้ายแดง สี่ล้านห้าแสนสี่หมื่น คันนี้ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าตัวท็อปสุดครับ ราคาพิเศษ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท เจอกันที่ Mega Used Car ครับ สำหรับ อี สามร้อย Coupe เอ เอ็ม จี คันนี้สีดำ
เดี๋ยวพาดูข้างในนิดนึง
เบาะแดง เบาะเบาะเป็น
คันนี้
two-tone ดำแดงนะ
นอกจากจะ rare item แล้วนะคะ แล้วก็มีคันเดียวด้วยนะคะ ก็ใครหาอยู่นะคะ
ก็พลาดไม่ได้
ไม่แน่ใจว่ารถที่ตัวเองไปดูแล้วสวยมากไหมยังไงมาดูคันนี้เพราะไมล์วิ่งมา
ก็ มาเทียบก่อนได้
แปดหมื่นโลค่ะ
ครับ
แล้วที่สำคัญก็คือมันคือตัวท็อปอะตัว
แปดหมื่นโลแท้ๆ
rare item อะค่ะ ถ้าใครหาอยู่นะคะ อี สามร้อย Coupe เชิญค่ะ คันนี้ยังว่างอยู่นะคะคุณผู้ชม หอมปากหอมคอนะคะยังไงถ้าอยากเห็นรถจริงเข้ามาดูค่ะที่ดอนเมืองนะคะ โอเค ไปต่อนะคะ คุณผู้ชมคะ คันถัดมาที่อยู่ข้างๆแจ็คนะคะ BMW ค่ะมาเรามา บี เอ็ม กันเถอะค่ะคุณผู้ชม นะคะ เดี๋ยว อี สามร้อย Coupe ตามมาดูนะคะ ค่ะ มา มาดูคันนี้นะคะ คันนี้เนี่ยที่พิเศษที่สุดก็คือได้สีขาว ปกติ เอ็กซ์ วัน ที่เราได้มานะคะ ก็จะมีสีเทาดำ สีดำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่คันนี้แจ็คได้สีขาวมาค่ะและที่สำคัญนะคะ รถเนี่ยมี warranty ศูนย์ มี Extend Warranty เพิ่มอีก สาม ปีค่ะคุณป้อม
สองพันยี่สิบเก้า
ใช่ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ บี เอส ไอ ของรถยังเหลืออยู่ เนื่องจากว่ารถเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ บี เอส ไอ ของเขาก็จะหมดประมาณปีหน้า หลังจาก บี เอส ไอ หมดนะคะ ก็จะมี Extend Warranty ต่อเลยนะคะ รถคันนี้ก็เข้าศูนย์มาตลอด รถมือเดียวสวยๆเลยนะคะ
สวยกริบ
ไมล์วิ่งมาประมาณ แปดหมื่น กว่าโล คุณผู้ชมสีขาว
อย่างลื่นอ่ะ
ใช่ คือสภาพดีมากนะคะ แล้วรถเนี่ยไม่เคยไปแบบไปทำอะไรเลย คือรถไม่เคยแบบมีประวัติทำสีเลยค่ะ เป็นเดิมๆทุกอย่าง คุณผู้ชมอยากเห็นนะคะ เข้ามาดูใกล้ๆ และเดี๋ยวพาไปดูข้างในค่ะ เนี่ย คันนี้คือตัว ยี่สิบ ดีเซล M Sport นะคะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมสังเกตนะคะ ลายล้อแม็กเนี่ย มันจะแตกต่างกับตัว X Line ค่ะ จะเป็นกันชนก็ดีนะคะ จะเป็นกระจังหน้าก็ดี จะเป็นล้อแม็กก็ดีนะคะ และภายในค่ะ ถ้าเป็นตัว
ดีเซล gen ล่าสุดใช่ไหมพี่แจ็คกี้
ใช่ค่ะ
gen ล่าสุดแล้วนะ เพราะว่ายู
ใช
สิบเอ็ด
่
ไม่มี
ใช่ค่ะ แล้วถ้าเป็นตัว แอล ซี ไอ อ่ะ คุณผู้ชมค่ะ มันจะมีนะคะ อ่ะ คุณผู้ชม ถ้าเป็นตัว แอล ซี ไอ เนี่ย และเป็นตัว M Sport นะคะ คุณผู้ชมสังเกตตัวคอนโซลนะคะ มันจะเป็นตัว เอ่อ เป็นไทเทเนียมนะคะ มันจะไม่ใช่ลายไม้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มันจะเป็นไทเทเนียมแบบนี้นะคะ แล้วก็พวงมาลัย M Sport ค่ะ รถคันนี้นะคะ มีกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังติดมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปสปาแล้วนะคะ ถ้าใครอยากจะชมโทรมานัดก่อนได้เลยค่ะ
ใช่น้องเพิ่งได้คิวสปานะฮะ
ใช่ค่ะ ถ้าชอบก็มาจัดไปได้เลยค่ะ สภาพสวยๆแบบนี้เป๊ะๆเลยนะคะ
อันนี้ภายในก็ยังกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะ
รถมือเดียว ใช่ค่ะอ่ะ ไปต่อค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะไปเร็วๆเลยนะคะ เพราะว่าอากาศเป็นไงคะพี่ป้อม
อากาศดีครับ ดีที่ยังยืนอยู่ตรงนี้ได้อยู่นะฮะ
<laughs> วันนี้วันนี้ สามสิบ กว่าองศานะคะอ่ะคุณผู้ชมคะ ถ้าชอบคันนี้นะคะ เนี่ยตัวพวกนี้นะคะพลาสติกเนี่ยเดี๋ยวเราลอกออกให้หมดเลย
มันกลิ่นมันใหม่จริงๆนะ
รถใหม่มาก คือเอาง่ายๆเลย ถ้าคุณผู้ชมที่ท่านไหนที่ติดตามเรามาสักพักนึงแล้วพี่ป้อม
ครับ
ก็จะรู้แล้วแหละว่ารถที่เราเอามา present หรือมารีวิวเนี่ยจะเป็นรถที่เราคัดสภาพมาแล้ว
ใช่ใช่
นะคะ เป็นรถที่คัดสภาพมาแล้วรถสวยๆทั้งนั้นไว้ใจได้ค่ะ ที่นี่นะคะรถเราการันตีค่ะว่าไม่มีอุบัติเหตุหนัก ไม่มีจมน้ำลุยน้ำนะคะ แล้วก็เลขไมล์แท้ทุกคันนะคะไปต่อพี่ป้อมเร็ว
เลขไมล์แท้ครับทุกคันครับ ก็แปดหมื่นก็ขายแปดหมื่น
ใช่ค่ะ
สามหมื่นก็ขายสามหมื่น
แสนห้าก็แจ้งแสนห้า
แสนห้าก็แสนห้า
คือคุณผู้ชมคะ
สองแสนก็ขายไปแล้วนะ
ใช่ คือเราขายได้ทุกคันเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะสภาพของตัวรถนะคะ แล้วก็ที่คุณผู้ชมเห็นทั้งหมดนี้นะคะ รถทุกคันนะคะ จะเป็นรถที่เราต่อภาษีพรบให้เรียบร้อยนะคะ คือขับจากศูนย์เราไปจะซื้อสดก็แล้วแต่จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ ขับรถออกจากศูนย์ได้เลย ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะคะ เพราะทำให้หมดแล้วนะคะ ป้ายภาษีพรบของรถทุกคันเนี่ยก็ยังมีเอ่อเขาเรียกว่ายังไม่หมดอายุนั่นเองนะคะอ่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมดูนะคะ คันนี้คือ สามสองศูนย์ แอล ไอ ค่ะ ตัว จี ยี่สิบแปด ค่ะ สีขาวเบาะน้ำตาลนะคะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ล้านสามแสนห้าหมื่นบาท ถ้าใครซื้อสดเนี่ย ตอนนี้คุณป้อมทุบแล้วอ่ะอ่ะคุณป้อมไปไหน <laughs> คุณป้อมทุบแล้ว ถ้าใครซื้อสดนะคะ คุณป้อมใจอ่อนแล้วค่ะ ขายอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นบาทนะคะ มีกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังนะคะ รุ่นนี้ก็เป็นตัว Luxury ค่ะ ที่สำคัญนะคะ เป็นเก่งที่มีซันรูฟนั่นเองค่ะ คุณป้อมซื้อสดล้านสามสองเนาะ จบๆไป
ได้ครับไม่มีปัญหา
อ่ะขายขายขาย
ขายอยู่แล้วครับ
ใช่ อ่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าชอบนะคะ มารับไป คันนี้ก็รถมือเดียวค่ะ บี เอส ไอ รถเขาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ บี เอส ไอ ก็คือถึงปีหน้า ถ้าคุณผู้ชมต้องการเอ่ออยากจะเพิ่ม warranty หรือ บี เอส ไอ ก็สามารถที่จะซื้อเพิ่มที่ dealer ได้ หรือซื้อเพิ่มจาก Financial ได้ค่ะ
โหอันนี้ก็โคตรใหม่เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
สามศูนย์แอลไอ
ก็อย่างที่บอกค่ะว่าสภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
เนี่ย
ก็คือรถจริงที่เรารีวิวและรถจริงที่เราส่งต่อได้เลยนะคะ
ไม่สวยไม่ดีไม่ต้องเอาไปไง
ใช่
เอาไปทำไม
อ่ะ ไปต่อค่ะคุณผู้ชม
เอาไปเป็นภาระอย่าเอาไป
เดี๋ยวก่อนที่เราจะลากันไปเดี๋ยวจะพาไปดู อี สองศูนย์ ดี อีกรอบหนึ่งนะคะ
<laughs>
เราก็อยากจะให้คุณผู้ชมอ่ะได้ของดีไปใช้เนาะ อ่า ตอนนี้หมดแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็พยายามเร่งหารถใช่ไหมพี่ป้อม
ก็เนี่ยเข้ามาอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งอ่ะอย่างน้อยนะอย่างน้อยหนึ่งถึงสองคันมี
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะคือต้องบอกก่อนเลยนะคะ ที่เนี่ยเราไม่ได้เน้นปริมาณขนาดนั้นนะคะ แต่เราจะเลือกคุณภาพที่ดีที่สุดนะคะ อย่างน้อยต้องคัดมาคันนึงที่ไม่มีที่ติเลยอะค่ะ ก็อย่างที่แจ้งค่ะว่ารุ่นที่ขายดีที่สุดตอนนี้ก็คือตัว E-Class นะคะ เพราะว่าเขา compare กับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสองศูนย์ Diesel ไม่ว่าจะเป็น Benz หรือ บี เอ็ม น่ะรุ่นแบบนี้เราก็ขายได้ตลอดเลยนะคะ รถไม่เคยจอดนานและ
B segment
ใช่นะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบนะคะ ใครที่เคย inbox มาถามว่ามี อี สองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี ไหม และมีสีดำหรือเปล่านะคะ คันนี้มาแล้วนะคะ warranty ศูนย์ก็ยังเหลือ เพราะว่ารถน้องเข้าศูนย์ตลอดเวลา
เข้าศูนย์ตลอดมี warranty ศูนย์เหลือด้วยนะคันคันเดียวในตลาดที่หน้าตาแบบนี้แล้วยังมี warranty ศูนย์เหลืออยู่
ใช่ค่ะ เข้าศูนย์ ใช่ เข้าศูนย์ตั้งแต่เริ่มเนาะพี่ป้อมเนาะ
ตั้งแต่เริ่มเลย
จนกระทั่งถึงตอนนี้
นะครับ
นะคะ คุณผู้ชมอ่ะหอมปากหอมคอ ถ้าวันนี้นะคะ คุณผู้ชมชมแล้วนะคะ ชอบรถคันไหนถูกใจรถคันไหนนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ค่ะ หก หก สี่ ห้า หก สาม ห้า นะคะ หรือจะโทรหาพี่ป้อมก็ได้ค่ะที่เบอร์
ศูนย์ แปด สอง สี่ หก ห้า เก้า หก เก้า เก้า ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ของเรานะคะอยู่ที่ Mega Used Car ดอนเมืองค่ะ ซอยวิภาวดีรังสิต สี่สิบสามทับหนึ่งนะคะ ดอนเมืองฝั่งขาออก
กล้องแพนไปเห็นนะมันจะมีป้ายนิสสันอะไรอยู่ด้านบนนะมีจิลลี่ด้วยนะหน้าปากซอยนะเข้ามาปุ๊บจะเจอ
ค่ะ
Mega Certified Used Car ของเรานะ
ใช่ค่ะ แล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะ อยากจะชมรถคันไหนนะคะ ก็ขอความร่วมมือนะคะ ให้โทรมานัดหมายกันนิดนึงนะคะ
<laughs> นัดหมายล่วงหน้า
ว่ารถที่เราตั้งใจจะดูอะค่ะเอ่ออยู่ไหมมีคนจองไปแล้วหรือยังนะคะ เนื่องจากว่ารถบางคันมันก็จะถึงระยะที่ต้องเข้า service นะคะ หรือรถเข้าใหม่แบบนี้ค่ะ คุณป้อมต้องเอาไปสปาไปตรวจเช็คความเรียบร้อยก่อนนะคะ
ครับ ถูกต้องครับแล้วก็ไปเช็คก่อน
เพราะใช่เพราะเห็นใจเพราะว่าบางทีลูกค้าหลายท่านมาไกล
ครับ ครับ
นะคะ ก็อย่างหลายท่านก็มาจากต่างจังหวัดเนาะเป็นลูกค้าเราหลายหลายจังหวัดเลยนะคะ
ครับ ครับ คือที่เราต้องเอาไปเช็คตรวจเช็คทำนู่นทำนี่ให้ให้เรียบร้อยก่อนเนี่ยคือเราเข้าใจเราเข้าใจด้วยว่ารถเนี่ยที่ผ่านการใช้งานมาแล้วเนี่ยมันอาจจะมี
ค่ะ ใช่
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะอะไรบ้างมันแล้วแต่ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไป test ดูก่อนแล้วเราใช้ดูก่อนแล้วเนี่ยว่ามันมีปัญหาตรงไหนแล้วทำให้ก่อนเนี่ยถือว่าเวลาที่เราส่งมอบต่อเนี่ยเราก็สบายใจ
ใช่ค่ะ
นะครับ
และที่สำคัญนะคะ พี่ๆหลายท่านนะคะ ก็บินมาจากหลายจังหวัดเลยนะคะ หลังจากที่จองรถเสร็จแล้วนะคะ วันที่บินมารับรถหรือบินมาดูรถนะคะ ซื้อสดก็สามารถขับรถกลับบ้านได้เลยนะคะ
ขับกลับได้เลยนะครับ
มาจากเชียงรายก็
ครับ
สามารถขับกลับเชียงรายได้ มาจาก พัทลุง กระบี่ สมุยภูเก็ต
ตรัง
ตรัง
ล่าสุดก็คือพิจิตร
ใช่ค่ะ ก็สามารถขับกลับบ้านได้เลยนะคะ
นะครับ
ดังนั้นอย่างที่แจ้งค่ะว่าถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ อยากอืมอยากได้รถรุ่นที่เราถูกใจ สามารถที่จะแชท inbox เข้ามานำเสนอได้นะคะ ว่ามีรถรุ่นนี้รุ่นนี้หรือเปล่านะคะเราก็จะไป
ครับ ออเดอร์ไว้ก่อนได้
เลือกคัดสรรรถที่สวยๆนะคะ เพื่อมาส่งมอบให้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ หากว่าเราใช้รถคันเดิมอยู่นะคะ พี่ป้อมมีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ turn turn รถจบที่เรานะ
สำหรับลูกค้า turn รถ ใช่ค่ะ แล้วก็เรามีประเมินราคาฟรีค่ะ ที่หน้าบ้านเลยนะคะที่บ้านของคุณลูกค้าหรือที่ทำงานเลยนะคะ
ครับ ครับ
ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ
ครับปริมณฑลมีอะไรบ้างครับ
ก็
อ่ากรุงเทพแล้วมีอะไรบ้างอ่ะ
รอบๆชานเมือง
ปทุมธานี
ได้ค่ะ
นนทบุรี
ได
สมุทร้ปราการ
อ่าได้
นครปฐมได้ไหม
ก็เราก็ไปนะบางทีอ่ะอ่าเราก็ไปนะใช่ค่ะ
อ่านครปฐมนะอ่าก็มีอยู่นะ สมุทรอะไรนะ
สุดอ่าอะไรแบบนั้น
สมุทรสงคราม สาคร
ก็ไปมาแล้ว
อ่านะครับอยุธยายังไปเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าก็พร้อม
ก็ คุณผู้ชมท่านไหนนะคะ
นะครับ
ที่ชมเราอยู่นะคะ ทานอาหารกลางวันไปนะคะ หรือขับรถอยู่นะคะ
ชิวๆครับ
หรือว่ากดติดตามไว้แชร์ไปด้วยนะคะเผื่อว่าเรามีเวลาว่างตอนเย็นจะได้กลับมาดูอีกรอบนึงค่ะ
ครับ ครับงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันไปนะ
ก็สนุกสนานเนาะพี่ป้อมทุกๆวันพฤหัส
<laughs> พอประมาณ
เราก็ไม่อยากให้
ครับ
เอฟ ซี แบบเหงาไงเดี๋ยวแบบเอ้าทำไมวันนี้สัปดาห์นี้ไม่มาอ่า
ครับ หายไปไหนอ่านะครับพยายามไปหารถมาให้อยู่ก็พยายามจะได้รถใหม่ๆมาเสนอทุกๆอาทิตย์ทุกๆสัปดาห์นะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็คุณผู้ชมคะของเรานะคะ Mega Used Car Live นะคะ เราจะไลฟ์ทุกๆวันพฤหัสบดีเวลาประมาณนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะก็
ก็ไปก่อนนะพี่กี้เนาะวันนี้ก็เริ่มละลายแล้วนะครับพี่กี้เริ่มละลายแล้วนะครับ
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะท่านไหนสนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ โทรเข้ามาสอบถามค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ หก หก สี่ ห้า หก สาม ห้า นะคะ
ครับแล้วพบกันใหม่พฤหัสบดีหน้ามีรถอะไรสวยๆมานำเสนอเนี่ยเดี๋ยวจะรีบมาแจ้งก่อนนะ
ใช่ค่ะ ได้เลย
โอเคแล้วพบกันใหม่ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับพี่กี้สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>